โอ้ยอากาศดีจังเลยอ่ะบรรยากาศดี ดี ลมเย็นมากเลยอ่ะ คุณผู้ชมขาตอนนี้อเล็กซ์เนี่ยอยู่ที่ไหนคะอเล็กซ์อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย มันคือตรงไหนเอ่ยตรงนี้ก็คือท่าน้ำของกรมเจ้าท่านั่นเองนะคะซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเดินเข้ามาขึ้นเรือได้ตลอดการที่เราจะมาที่ตลาดน้อยแห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถมาได้สามช่องทางช่องทางที่หนึ่ง มาโดยรถ เอ็ม อาร์ ที รถไฟใต้ดินนะคะลงที่หัวลำโพงแล้วก็เดินทางเส้นถนนมหาพฤฒารามประมาณสิบนาทีหรืออาจจะนั่งรถเมล์มาอีกหนึ่งป้ายสายอะไรก็ได้ค่ะแค่หนึ่งป้ายรถเมล์เท่านั้นแล้วก็เดินข้ามถนนก็จะมาถึงตลาดน้อยที่นี่ แล้วก็ทางเลือกที่สองคุณผู้ชมสามารถนั่งเรือนะคะ จากที่ไหนก็ได้ทางซ้ายหรือทางขวาแต่ให้มาลงตรงนี้ที่กรมเจ้าท่ากรมเจ้าท่าเนี่ยมันจะมีเรือธงสีส้มเท่านั้นที่จะจอดถ้าสีอื่นเนี่ยจะไปจอดตรงท่าน้ำสีพระยานะคะท่าน้ำสีพระยาทางเลือกที่สามคุณผู้ชมอาจจะนั่งรถเมล์มาก็ได้เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะหาที่จอดรถลำบากมากเลยนะคะ การที่จะมาที่นี่นั่งรถเมล์เนี่ยถ้าหนึ่งเราจะไปลงที่ท่าน้ำสีพระยารถปอสามสิบหก ลงจอดถึงที่เลยนะคะสายเก้าสิบสามถึงที่เลยนะคะอันนั้นง่ายสุดเพราะว่ามันจะผ่านในเมืองอีกอันนึงนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากนั่งรถเมล์ลงให้ใกล้ที่สุดก็คือรถเมล์สายหนึ่งกับสายเจ็ดสิบห้าก็จะมาจอดตรงป้ายรถเมล์ของตลาดน้อยแล้วก็เดินเข้ามานิดหนึ่งก็จะถึงแล้วอะค่ะ นะคะอันนี้คือสามทางเลือกแล้วส่วนด้านหลังของอเล็กซ์เนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นฝั่งธนบุรีนะคะพอจาก คุณผู้ชมมองไปจากมือทางขวาของอเล็กตรงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นคอนโดจะมีเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาลอดข้ามและจะเห็นคอนโดและจะเห็นโรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตันด้านหลังโรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตันเนี่ยก็จะเป็น ไอคอนสยามซึ่งจะมีตึกสองตึกซึ่งตอนนี้เป็นตึกที่สูงในประเทศไทยแล้วนะคะมีแยกเป็นสองตึกตึกที่หนึ่งก็คือ Magnolia Max Residence อีกตึกหนึ่งก็คือ Mandarin Oriental Residence นะคะส่วนด้านข้างก็จะเป็นไอคอนสยามซึ่งหากคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาไอคอนสยาม ไม่อยากขับรถมานะคะหากไม่อยากขับรถมา ก็มีอยู่สองทางเลือกนะคะทางเลือกหนึ่งคือรถไฟสายสีทองตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะตอนนี้ยังไม่เสร็จส่วนทางเลือกที่สองเนี่ยให้นั่งเรือมาดีกว่าคุณผู้ชมอาจจะมาลงที่ท่าน้ำศรีอยุธยานั่งรถเมล์สายสามสิบหกหรือสายเก้าสิบสามลงมาก็แล้วแต่นะคะแล้วก็เดินมาที่ท่าน้ำศรีอยุธยาตรงนี้ข้างๆ River City แล้วมันจะมีเรือฟรีรับส่งหรือจะลงที่สะพานตากสินก็จะมีเรือรับส่งมาส่งที่ไอคอนสยามนะคะ แล้วก็มองไปทางซ้ายมือทางกล้องของคุณผู้ชมเนี่ยก็จะเห็น River City และโรงแรม Royal Orchid Sheraton และจะเห็นต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ด้านหน้าคุณผู้ชมที่รกๆเยอะๆเนี่ยอันนี้คือต้นโพเลยนะคะเอ๊ะต้นโพทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ต้นใหญ่เป็นร้อยปีแล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาแรก แห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่ง พระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงเป็นผู้สร้างนะคะซึ่งตอนนี้ธนาคารแห่งนี้เนี่ยก็ยังถูกใช้อยู่นะคะ หากคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะเข้าไป เยี่ยมชมธนาคารเนี่ย ก็เยี่ยมชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการ ซึ่งด้านในเนี่ย นะคะการตกแต่งของเขาก็จะเป็นสไตล์โบราณสวยมากอ่าสวยมาก แล้วก็ขอแนะนำให้เข้ามาเที่ยวกันเลยนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือของอเล็กซ์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นท่าน้ำอ่าท่าน้ำด้านหน้าของกรมเจ้าท่านะคะ ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างท่าใหม่และมีการตกแต่งแพใหม่ หากคุณผู้ชมเนี่ยมีโอกาสขอแนะนำเลยนะคะว่าให้มาเที่ยวที่กรมเจ้าท่าตรงนี้ หากนั่งเรือมาก็อาจจะถ่ายรูปหามุมสวยๆกิ๊บเก๋เอาไว้ถ่ายก่อนนะคะ ส่วนมุมต่อไปเนี่ยที่อเล็กเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปเนี่ยจะเป็นที่ไหน เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกที แต่ตอนนี้อเล็กจะต้อง protect ตัวเองก่อน protect อะไรก็วันนี้แดดร้อนมากเลย อยากให้คุณผู้ชมเห็น ซึ่งหน้าเราเนี่ยหน้าขาวๆอย่างอเล็กเนี่ยก็ต้อง protect ก็ต้องดูแลนะคะ อายุก็ไม่น้อยแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำแป้ง Biose นะคะ แป้ง Biose เนี่ยมันมี เอส พี เอฟ สามสิบ นี่เลย เป็นแป้งที่ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะคะ ซึ่งผู้ชายใช้แล้วหน้ามันจะไม่วอก มันจะมี สาม สี หนึ่ง สอง สาม ซึ่งสีที่อเล็กใช้ในวันนี้คือเบอร์สาม นะคะ เบอร์สาม ซึ่งตอนนี้เนี่ยจากที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยตอนนี้เนี่ยหน้าจะมันแบบเลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวพอทาไปทาไปหน้าก็จะเนียนใสไม่ได้วอก นี่ขนาดออกแดดนะคะเนี่ยหน้ายังเนียนใสขนาดนี้เลย อ่ะไม่เชื่ออเล็กให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆเลยเห็นไหมคะ หน้าไม่มันไม่วอกเลย ราคาเท่าไหร่ ไม่แพงค่ะ สามร้อยเก้าสิบ พร้อมส่งฟรีนะคะ พร้อมส่งฟรีอันนี้เลย นี่ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วอ่า โปรเทคเตรียมพร้อมแล้ว เราไม่กลัวแดด แล้ววันนี้จะออกแดดทั้งวันทั้งคืน ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ต่อไปนะคะ ที่นั้นจะเป็นที่ไหน คุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ